อืมอัดยังวะ นานแล้วมั้ง สวัสดีเราชื่อพีพี วันนี้เราจะมาเล่น A Dusty Trip นะครับ เก็บนี่ก่อน ผม มาเริ่มกันเลย อย่างวะเนี่ย โอ้โห บลาบลาอนุญาตให้ ต้องเค ปกติเล่นในคอม แต่นี่เล่นในโทรศัพท์ เพราะว่าจะได้ อัดคลิปเวลา ไม่รู้ค้าง น่าค้าง โอ้ยมันนานจังเลย เดี๋ยวตัดตัดไปตอนที่ อี เข้าแมปเลยกัน โอเคไม่ต้องละ ไม่ต้องละ โอ้ อือหือ ช้ามากนะครับ อ่า โอ้ โอ้ค้างโอ้ my god ค้าง เปิดประตู นี่คือรถตู้นะครับผมจะไปรถตู้เนี่ย โอ้โหค้าง ใส่ได้ไหมเนี่ยใส่ได้ อันนี้ ไป วิ่งไป หันหน้าจอค่อนข้างลำบาก ล้ออยู่นี่ ใส่เข้าไป ใส่ล้อเข้าไป อ้าว ล้อจมดิน เออ น้ำมัน ต่อมาก็น้ำมัน น้ำมัน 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 อยู่ไหน เอาเครื่องรถก่อนดีกว่า ฮึบ ใส่ ตรงนี้ โอเค ได้ละ ต่อมาก็ หม้อน้ำ น้ำใส่ตรงนี้เลย ใส่ ต่อมาก็ ล้างรถหน่อยกัน กด ถู เล่นในคอมยังทำได้เลย แต่เล่นในโทรศัพท์ทำไง อือ โอเคสะอาดแล้ว ไปเลยไป โอ้ยหิว หิวเลยอ่ะ กินแล้วก็ จับแล้วกิน ต่อมาก็น้ำมัน น้ำมัน นี่ไงน้ำมัน ไป เติมตรงนี้ แล้วถังน้ำมันมันเป็นไรเนี่ย มัน ชักดิ้นชักงอเลย โอเค ปิดฝา อ้าว ปิดแล้วนี่หว่า ไปขับรถกัน อืม เปิดบ่ได้ อ่ะ เปิดได้แล้ว นั่ง นั่ง นั่งดิ นั่ง นั่ง เออ ปิดรถ เปิดเครื่อง โอเคไป อ๋อมันขับแบบนี้นี่เอง มีที่สตาร์ทเครื่อง อยู่ด้านบน ไม่ดิสตาร์ทรถยนต์ โอ้ยค้างนอโอ้ my god ค้างมาก หยุดก่อน กราฟิกหนึ่ง ไปไปต่อ โอ้ my god ค่อนข้างช้า ใช่ช้า เออลืมติดไฟหน้ารถสวยแล้ว ลืมติดไฟหน้ารถอุ้ยบ้านนั่นมันบ้านนี่หรือร้านลุงแดน ใช่ก็คือร้านลุงแดน ไม่มีอะไรขายเลย ไม่หมายถึงไม่มีอะไรให้ขายเลย หยุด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  หยุด หยุด หยุดหยุดหยุด หยุด ไปไหน stop หยุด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  ไปไกลเลย แล้ว แล้ว ไอ้นี่อยู่ไหน อยู่นี่ แล้วทำไง แล้วเมื่อกี้ จับจับ จับดิจับ จับ จับ โอเคครับผมน่าจะจบตรงนี้นะครับ จับจับ จับไง แล้ว ตอนตอนขึ้นรถทำไง เออเฮ้ยรถไหลรถไหล อืมนั่ง จับ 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 จับเลยครับ คุณ ไม่มันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอเค ช่างมันไปต่อ เออไป เออไปได้ ร้านลุงแดนไปหาร้านลุงแดนกัน ร้านลุงแดนอยู่ไหน นี่ไง พุ่งชนเลย อืม ส่วน ไอ้นี่ทำไง กดมาได้ ออกเลย ในร้านลุงมีอะไรบ้างครับ อุ้ย เอ เค ยิงหน้าได้ไหม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยเหรอ ไม่ซื้อหรอก โยนเลย อือ <gasps> โอ้ เกือบ เกือบ เกือบแล้ว นี่อะไรครับ น้ำมันเหรอ เออ แก๊ส โอเค นี่น้ำมันใช่ไหม น้ำมันดีเซล อือ นี่ขนมปัง ขนมปัง เอ่อ ลุงแดน ตายแน่ลุงแดนเจอคาตานะดู อะ ผม ผมไม่ขายครับ ผม ผม ผมไม่ขาย ผมไม่ขาย ผมบอกว่าไม่ขาย ผมไม่ขาย ผมไม่ขายให้ลุงหรอก ว่าไง เออ นี่ไง เก็บไปเลย เกมนี้เล่นค่อนข้างยากในโทรศัพท์ จะมืดแล้วเนี่ย นั่ง โอเค นั่ง เบรกมือก็ อืม เหมือนเดิม ถอยหลัง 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 อืม อืม โอเคครับ จุดจบ นี่คือจุดจบ ติด ข้างร้านลุงแดน ผมเกลียดลุงแดน ลุงแดนเนาะ ยอมตายว่ะ อืม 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 ฮะ ลุงมีมุกเกณฑ์เหรอ เฮ้ย เมื่อกี้ยิงโดน ยิงโดน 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 ไม่โดนแล้ว เมื่อกี้ที่ถึงยิงโดน อืม อืม เฮ้ย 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 ยิงโดนลุงด้วย ลุง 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 ลุงไม่ตายครับ ลุง ลุงทำไมไม่ตาย เหลือสามนัดสุดท้าย ลุงไม่ตายได้ไง ฮาว ลุงไม่ตาย ลุง ลุงทำไมไม่ตาย ลุงทำไมไม่ตาย โยนเอาไว้เลย อ้าว ไม่ได้ วางไป เอาปืน เอ เค โยนเอาไว้ นี่อะไร หยิบได้ไหม ไม่ได้ หยิบ เอ เค ไปก่อน แล้วก็โยน เราคิดว่าเล่นในคอมยังดีกว่านะ เออ แค่นี้ ก็จบเท่านี้แหละ บาย